สวัสดีค่ะ ก็นี่ก็เป็น part สามแล้วเนาะ ปกติเราจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าตั้งแต่ part นี้เป็นต้นไปเราจะขอพูดเป็นภาษาไทยซะส่วนมากแล้วกัน โอเค วันนี้เรานัดพี่คนเกาหลีเนาะที่เรารู้จักที่ญี่ปุ่นมาเที่ยวด้วยกัน
私も歩いていく。
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่พระราชวังเคียงบกกุงเนาะ ส่วนฮันบกที่เราใส่วันนี้เราใส่ที่อินซาดงซึ่งไม่ไกลจากพระราชวังเคียงบกกุงเลย ร้านชื่อว่าคุกมินฮันบก อ่า ราคา สี่ชั่วโมง หนึ่งหมื่นสามพัน วอน ทำผมให้ฟรีแล้วก็มีกระเป๋าให้เราด้วยนะ น่ารักมากๆเลย บรรยากาศข้างในก็คือเหมือนแบบเกาหลีสมัยก่อนเลยอะ ทุกคนใส่ฮันบกอะ น่ารักมากเลยอะท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ย อากาศก็ดีวันนี้ไม่หนาวมากก็เลยใส่ฮันบกได้เนาะแล้วก็เดินรอบพระราชวัง สถานที่ต่อไปก็คือหมู่บ้านบุกชอนฮันบกเนาะ เป็น อ่า หมู่บ้านที่มีบ้านที่เป็นลักษณะเก่าแก่ของญี่ปุ่น ของ ของเกาหลีที่เขาอนุรักษ์เอาไว้เนาะ อืม ส่งต่อความอ้วนของตัวเองให้ทุกคนได้เห็น บรรยากาศแบบเงียบๆ สงบสงบเนาะ แล้วก็พี่คนเกาหลีก็พาเราไปกิน กิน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  อร่อยมาก อาหารเกาหลีอร่อยมาก ชอบมากติดใจมากจริง มาเกาหลีส่วนใหญ่คือมากิน มากิน มากินเยอะมาก แล้วเราก็มาคืนฮันบกเนาะที่อินซาดง ห้างนี้เออมันเป็นเหมือน shopping mall เล็กๆเนาะอยู่ในอินซาดง
あー、すごい。
อันนี้วันต่อมาแล้ว
すごいすごい。
ตื่นเต้นกับการได้เห็นหิมะครั้งแรกของเราเย่
おー、
ขอถ่ายเถอะ
初めて
ดีใจมาก
雪を見ました。
แต่ก็หนาวมาก
イエーイ。寒いな。
แล้วก็มานำแทมือหรือว่าทงเดมุนด้วยแหละ แต่ว่ามันหนาวมาก ร้านต่างๆก็เลยไม่เปิดให้เราได้เดินเลยคือ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปหาห้างเดินแทนดีกว่า หนาวเนาะ ไม่มีใครเปิดหรอก อันนี้ก็คือ Lotte World เย่ เข้าไปหาอะไรกินเนาะ แล้วก็เดินเล่นไปเรื่อยเลย สวยมากเลยอะหิมะตก แต่ว่าหนาวมากเช่นกันเนาะ แล้วก็ต่อมาเราก็มาที่พิพิธภัณฑ์ประจำชาติที่เกาหลีเนาะ ข้างในก็จะเหมือนแสดง เอ่อ เหมือนแบบพิพิธภัณฑ์ประจำชาติอะก็จะเก็บเครื่องปั้นดินเผาอะไรเก่าๆเอาไว้
イエーイ。行きました。
เข้าฟรีด้วยเนาะ แต่ข้างในไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบถ่ายรูปได้ก็เลยถ่ายมาได้นิดหน่อย แล้วเราก็มากินอีกแล้ว อาหารเย็นเนาะ อยู่ใกล้ที่พักเรา อันนี้ก็คืออยู่ที่กาเกาเฟรนเนาะในวันต่อมา ก็ยังหิมะตกเหมือนเดิม แล้วก็ตอนเย็นเนาะ แล้วก็มาคาราโอเกะ
ホンデのノーレバ。イエーイ。
เย่กี่รอบเนี่ย
イエーイ。
บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบนี้ อยู่ที่ฮงแดเนาะ มีหลายชั้น เราเป็นคนที่ชอบคาราโอเกะมาก มาเกาหลีทั้งทีก็เลยแบบ เออ เพลงเกาหลีเนาะ อันนี้คือวันต่อมา เราก็ยังอยู่ที่ฮงแดเนาะ แต่วันนี้เรามา Trick Eye Museum เป็น เอ่อ museum ภาพสามมิติเนาะ ที่เนี่ยถ้าเกิดเราโหลดแอปอะ แล้วเอาไปส่องอะ ภาพมันจะขยับได้ ส่วนบัตรเข้าเนี่ย มันจะมีหลายแพ็กเกจเนาะ เราจะเลือก อ่า ที่เข้าเป็นภาพสามมิติเมื่อกี้ แล้วก็สามารถเข้าเมืองหิมะอันนี้ได้ด้วย มือสั่น มือสั่น <laughs> หนาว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 เนี่ยได้เล่นสไลด์น้ำแข็งด้วยอะ ครั้งแรกเลย แล้วในแพ็กเกจเมื่อกี้นะ ก็สามารถเข้าที่นี่ได้ด้วย Beauty Insight ข้างในก็จะถ่ายเหมือน อะไรที่มันสวยๆ งามๆ มากกว่าอันเมื่อกี้เนาะ มีผู้หญิงมาเยอะมาก แล้วก็วันก่อนกลับนะ แล้วก็แวะมาที่ไลเฟนเนาะ ไอศกรีมที่เนี่ยอร่อยมาก แล้วก็ได้เล่น Wi-Fi ฟรีที่นี่เนาะ ก็เลยมา ก็ขอจบ part ที่สามเอาไว้เท่านี้เนาะ ขอบขอบคุณที่ติดตามกันมาสาม part นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย